ได้แล้วบาด
ไปกำเงืองมันอีกเด้อบ่แนวเด้อ เฮ้ยมาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้ว ได้โอม สวัสดีครับพี่น้องผม เมื่อนี้กับพ่อกันอีกเช่นเคยครับพี่น้อง มาหาปลาคือเอาครับซุ่มปลากับพานเตาคือเอาครับเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ย สามรอบเนี่ยเห็นบ่
สามรอบแล้ว
มองนี่สามรอบแล้วพี่น้อง
สามรอบแล้ว
รอบที่สองนั่น ได้ให้พี่น้อง <laughs> ปลาดุกปัก ให้ซี่เทียเด้อโอ้ย โอ้ยกับบ่อยู่พี่น้องซื้อขนมรอกับบ่เท่า ให้ปลาดุกปักปอดคักขนาด
มันเข้าข้อมือพอดีครับก็มันติดนั่นครับ
บ่เคยปวดจักเทีย
บ่ตั้งแต่ ปลาดุกตอนมันเนี่ยบ่เคยปวดจักเที่ย
นี่สถานีมันถือคอมือกันแล้ว สอดแจ้งโคโลพี่น้องบ่ได้
บ่ได้พากันนอนเลย
บ่ได้นอนเลย เฝ้าพานเต่า ชวนไปโรงพยาบาลก็บ่ไป อยากติดโควิด <laughs> โอ้ บ่ทันได้นอนเท่าเดียวนี่พี่น้อง ปานนั้นยัง มื้อนี้ยังออกมาอีกอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปลุ้นมื้อนำกันครับพี่น้อง แต่ว่าได้ถุงมือมาอยู่ครับมื้อนี้ ใส่ถุงมือ <laughs> ไป เบิ่งเลยครับ
หาครับ
แถวเก่านี่แหละครับนี่
อาวุธเหมือนเดิม ซุ่มซัก
นี่เครื่องมือหากินโดดจักกันนั่งก็ได้ครับนี่
จบเลยเนี่ย
รุ่นนี้มาตรฐาน
โอ้
ไป
<coughs> พูดอะ
รุ่นแล้ว
แข็ง
ไปออกไปเท่านี้แหละครับ โอ้ ลืมกระชังพี่น้อง โอ้โห <laughs> ไปครับพี่น้อง ห่วยลงมากกับพอเลยเย็น แม่นดีจิ เรียนคือป่าเหรอจิ ว้ายแม่นอีหลี เฮ้ยแม่นอีหลี โอ
เงี้ยดีเงี้ย้ดี
ตัวเล็กแหกหมานพี่น้อง ย่างลงมาเดี๋ยวนี้ไหมเนี่ยถนนพี่น้องใกล้ๆเดี๋ยว ย่างงอกมาเนี่ยมาพ่อเลย ปลามันขึ้นมาข้างครับ ถุงมือเด้อถุงมือ เดี๋ยวจะไปนอนไห้อีกบ่แนว บ่นอนเบิดขึ้นเลยพี่น้องเลย มันใส่ถุงมือน่ะจับบ่ยากหรอก
ได้แล้วว่า
ไปกำเงืองมันอีกเด้อบ่แนวเด้อ
นี
เฮ่้ยมาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้ว ได้โอม
หวานหวานหวาน นี่
แจ๋ว
แต้มแรกพี่น้อง ไป
มันยังหลงเหลียเด้นี่คันฝนตกให้สิคักกว่านี้เด้พี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้วครับ ถือว่า
ยึก
ฮะ
ปลุกปลุกปลุก
ดุกอีกแล้ว
ติดมือกัน
ถุงมือถุงมือเด้อ เอ้ย ถือแล้วพี่น้องน้ำตื้นๆเนาะ เพียงตุ่มม่องเบิ่งเบิ่ง ปาดแม่งอีหยังหิยุ่งเลยบ่แม่นนะ คันหิยุ่งหลายโพด
เอ้า
อ๋อระวัง ถือมืออีกบ่แม่นแนว
อันตรายอันตราย
<laughs> มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้เอาเฟี้ยงหรือว่าเอาหญ้าใส่เขาจับง่ายๆเพิ่นว่า เสียสิหาเฟี้ยงหาหญ้าเนี่ยใช้เวลาโดนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวครับ
เฮ้ย
ตัวที่สอง
เตรียมสองมาแล้วพี่น้อง
งามครับงาม
น้ำตื้นๆเนาะ
น้ำหน่อยๆพี่น้องเลย
เตรียมสองมาแล้วพี่น้องเตรียมสองมาแล้ว
แบบสอง เอ้ย ต้องตัวครับ
<laughs> ไป
ต่อ
สองเต็มแหกมาแล้ว ใช่ปะ มันคือติ๋งหอดอยู่ตรงนั้น
ตัวนั้นครับผม
ใช่แล้วพี่น้อง เรียนบ่ สักลองมือพี่น้อง หามันโดด
อุ้ยแม่นเนื้อแม่น
ฮะ ถึงเลยอ่ะโอ้ย
แม่นกัก
หยุดอยู่นี่เนาะมันบ่ดิ้นอีกเนาะ
ฝีมือฝีมือ ฝีมือ
เว้ย บ่ดิ้นอีกเนาะ บ่ดิ้นนั่นตุ้งดิ้งตุ้งดิ้งไปนับจังซี่อีกนะ แสดงว่าอยู่นี่แท้ละติสักปั๊บลงเลยแหละพี่น้องเอ้ย บาย มาตรฐาน เห็นแต่ หญ้าติงไวๆอยู่เนาะ
ปลาลูกคือเก่าปลาลูกคือเก่า
ดูอีกแล้ว ใช้เวลาครับ ได้แล้วว่าบ่
กดแล้ว
เสร็จ
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
อีกตัวแล้วครับ
เออ มอง
งาม
นี่เอาอยู่นี่มาหันมาได้อีกเลยพี่น้องไอ้อยู่หม้องนี้
แต้มสามครับแต้มสาม
เออ คือหมองเก้าแถวหมองนี้นะ
มันก็เลย เฮ้ยเรียบร้อย
งานโอ้ยมันท่านบ่บูมาหันเลย
มีแท้
กดกล้องท่านบ่บูตอนซุ่มลง
นี่มา
สงสัยบ่ท่าน โอ้ยบัดสิพ่อมันพ่อง่ายได้ง่ายๆเด้พี่น้อง
แล้ว
อย่าลืมถุงมือเป็นเด็ดขาด ไปนอนบดขึ้นเลยพี่น้องเลย ปลาดุกปักมือนั้นโอ้ย
ตัว
โอ้โหโห
งามครับตัวงามตัวงามตัวงาม
ตัวใหญ่เลยตัวนี้เนาะ
ตัวงามอยู่
บุญแล้ว ดิ้นไหม
อย่าโชว์หลาย เดี๋ยวมันถึง ปัญหาที่เกิด
<laughs> มันบ่ได้นอนแต่เมื่อคืนนี่มันยากอยู่เลย
อ้าว
นี่โอ
โอ้ตัวงามครับตัวงาม
้ตัวนี้ไหม ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวงามครับ
ฮ่าฮ่า มาบาด
สี่แต้ม
เตรียมที่สี่แล้วบ่
แต้มที่สี่ครับ
จัดไป
เฮ้ย
โอ้นำไปหอดพุ่นจนได้พี่น้องเอ้ย
ไรทันครับครับ
ท่านบ่ โอ้ยหนอ จักอยู่นี่บ่ถือพี่น้องเอ้ยว่าหั่น ย่างหาย่องย่องย่องไปว่า ได้จนได้โอ้มันยังนี่ ขี่คุ้ยโอ้ย มกหม่ำตัวนี้พี่น้อง
เฮ้ย
ตัวงามบ่โอ้เสียงดินไหม
สูสีกันนะครับ
สูสีตรงหัน โอ้ตัวใหญ่เลยกันสูสีตรงหัน
มา
ไป ขาดบ่ได้คือถึงไอ้ถุงมือแล้วพี่น้องไอ้บัดที่นี่
<laughs>
โอ้ย
ขึ้น
บ้า มันสร้างเสียเอายากปะนี่
ตัวอย่างงามเลย
ทุกตัว ที่จับยาก <laughs> พูดแล้วว่าไทยพูดแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ จะอยากกูมาจากของในบัดนี้ พูดอะไรมาพันหมูเลย มองมองโอ้แมน
เฮ้ยนั่น
เอ้ย
เห็นบ่
โอ้ย
เนี่ยดวงดังดวงดังไง
จากที่แรกมันก็ถือ ดับซะเนาะ
ปลาช่อนครับปลาช่อน
ปลาข้อที หัวจับด่วนเลยปลาข้อ
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
โอ้ยว่ามันเบ็ดเบิด เกือบเบิดพี่น้องเอ้ยวันเบ็ดเบิด
โอ้ ปลาคอใหญ่ อ๋อ เดี๋ยวนับแต้มกันเหรอครับ
กำลังเปลี่ยนเบ็ดนะ ไปครับพี่น้อง ปลาข้อว่าสันว่าพัดเตาว่า เสร็จละ ปลาข้อพี่น้องปลาข้อดึก โอ้ยว่าติงทำอีกต่างหาก โอ้ ยังว่าติงเฉยได้น่ะ
ตัวตีงเฉยแล้ว
พูดสู้รูอยู่สักซุ่มด้วยยังเสยตุ๋ยอยู่พี่น้องเลย เอาบาดนี้เขาตะดินบาด
ยอยอ ไอ้
โอ้โห มันลักอยู่ล้อรถพี่น้องเอ้ยอยู่ล้อรถสำเร็จ
ประคอครับประคอ
ห่วยวะ ขึ้นมาล่อพักผ่อนจะเข้าพี่น้องจังสีลงไปอีกก็ได้ วนเอาอยู่หมองเก่าเนี่ยครับ เอาละพี่น้องเอาละ ฮึบปื้อถือแค่อันนี้เต็มๆเลยแล้วโอ้โห
เนี่ย
ยัง
ลืมถุงมือ
เอาผลว่าปีละ
ไป
ถือว่าอยู่นี่
ถึก
ไปยังล่ะ
ปลาดุกคือเก่า
โอ้อีกแล้วลืมถุงมือพี่น้องเลยบัด
แม่ บาด
ค่อยๆค่อยๆ
เบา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 
เดี๋ยวงานมันจะเข่าอีกเลย
โอ้โห ไอ้
เฮ้ยเสียวน้ำอยู่เลย
ตัวงามตัวงาม
ใส่มากนะ หัวตั้งแข้งอะไรเงี้ย
ใส่สวยใส่สวย
แข้งยังตั้ง
นี่ โอ้ ถ่ายตัวอยู่
ซ้ำจะขี่เก่าเนาะพี่น้องมองนี่ มาไต่หมองเก่าอยู่3 มือเลยครับ
โอ้ยใส่มาใส่เดียว
บ่ได้ใส่มาใส่ เที่ยสองนี่บ่ได้นอน ปลาดุกปัก ให้สี่เที่ยครับผ่านเตา โอ้บ่อยากพาก ให้ก็เด็กหน่อยพี่น้องเอ้ย ปล่อยก็บ่ฟัง <laughs> โอ้ยบ่มาจากหัวเด้อ
อุ้ยบ่ไรไอ้พดมา
<laughs> โอ้ยตาย
โอ้มันกำลังไปเนาะ ได้บ่น้อยเนาะ
<laughs> โอ้ยใครกดจะพุ่น กดกล้องบ่ทันเลยพี่น้องบุ๊บพุ่น
อุ้ยถืออยู่ถืออยู่
ถือยุ่นบ่
ถืออยู่
<laughs> บุ๊บแล้วกดปั๊บกดเนาะ เฮ้ยอย่าวางไหมหญ้ามันเพิ่ง น้ำไหลครับวางนี่มันเป็น
ปัดโอ้ตัวงามตัวงามตัวงามตัวใหญ่เลย
นั่น อย่า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
เต้นข้ามอยู่วัดพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อโอ้ยลืมถุงมือพี่น้องเอ้ย
ยอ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 
ที่จะให้เบิดขึ้นนี่นะ โมแนวเด้อ
ไอ้
เอาแล้วได้ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้
ปื๊ด
ตัวดีว่ะเอ้ย
ปื๊ดตัวนี้ไหม โอ้โห
จังพี่น้องเอ้ย
ระวังมันจะดิ้นระวังมันดิ้น
จังครับ ตัวใหญ่เลย
เอา
โอ้ย ทันบ่ได้เนาะ
อุ้ยปลาต้นสิรู้เด้หามันดิ้นมันสิรู้เด้
ไม่รู้ดอก
โอ้ซุ่มไว้ซุ่มไว้เดี๋ยว
ถือว่าน้อยเนาะเสียทหารไหม เดี๋ยวก่อน
เงี้ยไหมฮะ
อือ
ตัวหนึ่งอยู่ข้างเท่านั้นพี่น้องเลย ปื๊ดปลาตัวนี้ไหม ซ้ำแขนพันเตาหุ่นมันพี่น้องเลย
สำคัญเลยเหรอ โอ้ จัง
เอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้กัน
มึงตัวนี้มันสิ
อยู่บ่ถือบ่
ฆ่าซุ่มโมพี่น้อง รุ่นแล้วครับมันเพิ่งบ่น่าจิตอยู่นะ
โอ้ยเป็นกวน
บ่ถือ มันถือก็ออก มันถือก็ออกซุ่มบ่ลง
ซุ่มบ่ลง
<laughs> โอ้เกือบได้สองพี่น้องเอ้ย นี่หยังวะขามกระเทะ ก็เห็นดีกว่านะ
โอ้ยสมพ่อแม่หน่อยมันเป็นโถ
ทอสอดทั้งพี่ ปลามันมาท่ออยู่ท่อนี่แล้วพี่น้อง ขามไปขามมาขามไปให้นี่ ขามมาให้นี่ ฮะแต่ตัวเดียวก็คุ้มเลยตัวนี้
สะใจเลยตัวนี้
ไปครับต่อ ป้อมขึ้นไปหาถนนอีกคือเขา
หากินต้องมองก้อยละ
ไปเรื่อยๆครับ โอ้ยออกมาแล้วพี่น้อง ได้พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะ3 มื้อแล้วเนาะ ได้อยู่นี่ไหม ฮอดถนนแล้ว ไปเบิ่งปลาอยู่บ้านเลยพี่น้อง แบบเก่าคือเก่าน่ะ เอาครับพี่น้อง บัดมาฮอดบ้านแล้วครับ พรานเต่าเตรียมกะละมังสิเทแล้ว <laughs> มื้อนั้นปลาดุกตอดบ่ได้เทฮอดปลา ไปไห้อยู่ข้างฮั้วพี่น้อง
เอ้า อยากอายเนาะ
โอ้ย ยากกว่าเด็กน้อยอีก เอา สาม สี่
อ้าว ออกยาก
ห้า หก แม่นบ่วะ แม่นบ่เว้ย มื้อนี้สิได้น้อย หก เจ็ด แปด เบิดแล้ว แม่นบ่ ยังตัวหนึ่งติ
ยังตัวหนึ่ง เอา
บ่ออกพี่น้อง เอา ตบหูเลยนะ ปลาดุกบ่
ปลาดุก
โอ้ย
ดูละ ได้ตัวมันนี่
เก้าวะ แม่นบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัว
โอ้ เก้าตัว
นี่เก้าตัวครับ
มื้อปลาดุกปักได้โหลหนึ่งพี่น้อง 12 ตัว
ตัวนี้ครับ
มื้อนี้ได้เก้า มันสามมื้อเรียงกันแล้วเนาะ ปลาค่อจักตัว
ปลาค่อ
สองตัว
สองตัว
ปลาค่อสองตัว แสดงว่าปลาดุกเจ็ดตัว
ปลาดุกเจ็ดตัว
ฮะ พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เออ มันดิ้นอันนั้นอีกนะ ไป
คือ
เอาเทลงโอ่งพี่น้อง ปลาอยู่ในโอ่งยังอยู่เด้ จักตัว เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
ห้าตัว
ฮะ ปลาไต่มันขึ้น ห้าตัวติ
ห้าตัว
มันเหลี่ยม เออ เอา ตื่มลงไปอีก เออ
ดูละ ดูละ
หากินเลาะบ้านก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย หม่องเก่า ส่ำนี้ก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับ แจ๋ว เป็นสันตัว
หมูแดงก้อย
หมูแดงนี่ใส่ละ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้แหละเนาะ พรานเต่า
ครับ
บ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เบิ่งดอก คือเก่านั่นล่ะ เพราะว่ากินข้าวแลงแล้วพี่น้องเขาจั่งไป ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ
ไป อาบน้ำนอนพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เบิด ได้นอนแท้มื้อนี้ <laughs> เบิดคืนสอดแจ้งเนาะ